ดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับวันนี้ผมจะมา รีวิวการใช้งานของ เจ้าเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับยี่ห้อ Clarte นะครับ รุ่น ดับเบิลยู เอช เอ็ม สี่ห้าศูนย์สอง นะครับ ซื้อมาแทนตัวเดิมที่เป็นยี่ห้อ สตีเวลเอลทอนนะครับ ก็ ตัวนั้นใช้มา ประมาณสามปีครับ ก็ เสียนะครับ ก็ไปซื้อตัวใหม่ แต่วันนี้ของมาถึงผมก็ทำการติดตั้งเลยนะครับ คือ ก็ ของมันมีอยู่เดิมแล้วครับมี มีสายดิน สายดิน ลงไปนะครับแล้วก็ เบเกอร์ครับ ผมติดอะไรมันเป็นของเดิมครับไม่ต้องเดินสาย มาถึงก็ใส่ มาถึงก็ใส่สายไฟเข้าไปเลยนะครับข้างในครับ โอเคครับอ่า ผมก็แกะกล่องให้ดูเฉยๆครับเผื่อ ท่านใดเห็นอยากเห็นตัวจริงว่าเป็นไงนะครับ ติดตามที่ YouTube เลยนะครับ ในยี่ห้อนี้นะครับ Clarte ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า Clarte นะครับเห็น เห็นว่า มีรีวิวเยอะนะครับคนใช้เยอะก็เลยลองสั่งมาดูไม่รู้ จะ เป็นยังไงนะครับ ตอนการใช้งานนะครับก็ ติดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ อันนี้ทดสอบนะครับทดสอบ ทดสอบอ่า ตัวกันไฟดูดนะครับ นี่นะครับทำรีเซ็ตตัวนี้ ใช้งานนะครับ แล้วก็เปิดน้ำ ก็เห็นว่า เขาก็จะ อุ่นๆนะครับ นี่ต้อง กดตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าต้องกดรีเซ็ตนะครับก็จะขึ้นนะครับ นี่ เปิดน้ำ เปิดนี่ครับ นี่นะครับ สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับ นะครับ ก็ จะใช้ได้นะครับ ช่วงนี้ก็ ถึงฤดูหนาวกันแล้ว ก็สามารถซื้อ มาใช้กันได้นะครับราคาไม่แพงครับ ผมซื้อมา พัน พันหกร้อยบาท ประมาณนี้นะครับ ค่าขนส่งอะไรด้วย โอเคนะครับ ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็ ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ